สวัสดีครับเด็กๆวันนี้มาพบกับครูปั๊มกับวิชาภาษาไทยอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างครับเด็กๆยังรักษาสุขภาพเหมือนเดิมอยู่นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดในช่วงนี้คือล้างมือบ่อยๆสวมหน้ากากนะครับทุกครั้งที่ออกจากบ้านนะครับเด็กๆโอเควันนี้เราจะมาเรียนเรื่องประโยคนะครับแต่ก่อนที่เราจะเรียนเรื่องประโยคเราจะมารู้คำศัพท์ก่อนคำศัพท์น่ารู้วันนี้ครูปั๊มเสนอคำว่า ระวังหมายถึงคอยดูอย่างเช่นเด็กๆอย่าวิ่งระวังหกล้มเป็นต้นครับอ่า ต่อมาคำว่าแบ่งปันนะครับหมายถึงแบ่งให้บางส่วนเช่นเด็กๆนำขนมมาแบ่งปันเพื่อนในห้องเรียน เป็นต้นครับ คำว่าร่มรื่นหมายถึงเย็นสบาย เช่นโรงเรียนของเรามีต้นไม้มากมายทำให้บรรยากาศร่มรื่นเย็นสบายเป็นต้นครับเด็กๆอ่าเราเดี๋ยวเรารู้คำศัพท์น่ารู้กันแล้วนะครับเราจะมาเรียนเรื่องประโยคกันครับเด็กๆอ่า ประโยคคืออะไรเด็กๆทราบไหมครับใครทราบบ้างยกมือโอเค เก่งมากครับปรบมือให้ด้วยอ่าเด็กๆครับประโยคคืออะไรประโยคคือคำที่นำมาเรียงกันอย่างเช่นคำว่าแบ่งปันแบบนี้เขาเรียกว่าคำนะครับคำที่นำมาเรียงกัน และได้ใจความสมบูรณ์เป็นต้นนะครับเด็กๆครับประโยคคือคำที่นำมาเรียงกันและได้ใจความสมบูรณ์เก่งมากโอเค ทราบแล้วใช่ไหมครับว่าประโยคคืออะไรหมายถึงอะไรเรามาดูส่วนประกอบของประโยคกันครับเด็กๆอ่าประโยคประกอบด้วยอย่างน้อยสองส่วนได้แก่ภาคประธานกับภาคแสดงประโยคมีสองส่วนได้แก่ภาคประธานและภาคแสดงเยี่ยมเก่งมากครับปรบมือให้ตัวเองหน่อยอ่า เรามาดูนะครับประธาน กริยากรรมเวลาเด็กๆแต่งประโยคจะต้องมีครบทั้งสามส่วนนี้คือประธานกริยากรรมนะครับอ่าเรามาดูว่าประธานจะอยู่ภาคอะไรครับอยู่ภาคประธานส่วนกริยากับกรรมอยู่ในภาคแสดงนั่นเองเก่งมากครับปรบมื โอเคครับเด็กๆอ่ะเรามาดูนะครับนอกจากเราจะมีภาคแสดงภาคประธานแล้วนะครับมี ประธานมีกริยามีกรรมแล้วเรายังมีส่วนขยายหรือบทขยายนะครับมีอ่าเห็นไหมครับเรามีครบสามส่วนนะครับเวลาแต่งประโยคต้องครบทั้งสามส่วนนะครับเด็กๆแต่ในป สาม เราจะเพิ่มในส่วนที่เป็นขยายประธานขยายกริยาขยายกรรมหรือเราเรียกว่าบทขยายนั่นเองครับเด็กๆอ่าโอเคเรามาดูนะครับว่า อ่าบทขยายประธานคืออะไรทำให้เราทราบว่าอะไรครับบทขยายประธานทราบว่าประธานมีลักษณะอย่างไรอ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันครับอ่า เช่นคำว่าสุนัขสีดำแทะกระดูกอ่า คำว่าสุนัขเป็นประธานอะไรมาขยายประธานครับคำว่าสีดำมาขยายประธานทำให้รู้ว่าสุนัขตัวนี้มีสีดำอ่าต่อไปผู้หญิงผมยาวเลี้ยงแมวอะไรมาขยายคำว่าผู้หญิงครับเพราะผู้หญิงเป็นประธานก็คือคำว่าผมยาวนั่นเองครับอ่า เรามาดูบทขยายกริยาครับเด็กๆตามครูปั๊มทันนะเรามาดูขยายบทขยายกริยาทำให้ทราบว่า กริยามีลักษณะรายละเอียดอย่างไรอ่านะครับก็คือตัวอย่างเช่นฉันวิ่งเร็วคำว่าเร็วมาขยายคำว่าวิ่งทำให้รู้ว่าเราวิ่งเร็วนั่นเองครับอ่าต่อไปน้องเดินช้าอะไรมาขยายคำว่าเดินครับเพราะเดินเป็นกริยาคำว่าช้านั่นเองครับเด็กๆเก่งจังเลยปรบมือให้นะครับอ่ะต่อนะครับ อ่ะแม่กินข้าวเร็วอะไรมาขยายคำว่ากินครับอ่าคำว่าเร็วนะครับเป็นต้นนี่คือตัวอย่างของบทขยายกริยาเรามาดูตัวต่อมาบทขยายกรรม อ่าเรามาดูความหมายของบทขยายกรรมกันครับก็คืออธิบายลักษณะของผู้ถูกกระทำอ่าอย่างเช่นอย่างเช่น อ่าฉันกินมาม่ารสเผ็ดนะครับคำว่าเผ็ดก็มาขยายคำว่า อ่ารสนะครับโอเค อ่า ต่อมาแมวกินปลาดิบ อะไรมาขยายคำว่าปลาครับเพราะปลาเป็นกรรมคำว่าดิบนั่นเองครับเด็กๆอ่าโอเคครับเรารู้กันครบสามตัวแล้วเนาะทีนี้เด็กๆนะครับก็คือ เปิดแบบเรียนเล่มสีเหลืองไปที่หน้าเจ็ดสิบเจ็ดนะครับเราจะมาดูกันว่าแบบฝึกหัด ให้เขาให้ทำอะไรเนาะเมื่อสักครู่นี้นะครับเด็กๆรู้จัก ภาคประธานภาคแสดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองมาทำแบบฝึกหัดหน้าเจ็ดสิบเจ็ดกันครับอ่าเด็กๆเปิดตามครูปั๊มทันนะอ่ะหน้าเจ็ดสิบเจ็ด ลองอ่านโจทย์พร้อมกับครูปั๊มนะครับ เขาบอกว่าเติมคำที่เป็นบทขยายคำนามคำนามละสองคำแต่ในคลิปนี้ครูปั๊มจะช่วยเด็กๆทำเพียงแค่หนึ่งคำส่วนอีกหนึ่งคำครูปั๊มอยากให้เด็กๆลองกลับไปทำเองครูปั๊มเชื่อว่าลูกศิษย์ของครูปั๊มมีความสามารถทุกคนนะครับอ่ะคำแรกเขาให้คำว่าดินสอมาครับลูกอ่ะดินสอครูปั๊มเติมคำว่ายาวครูปั๊มก็จะรู้ว่าดินสอยาวอ่า เขาให้คำว่าบ้านมาครับครูปั๊มก็จะรู้ว่าบ้านใหญ่บ้านหลังนี้ใหญ่นะครับอ่าเขาให้คำว่าดอกไม้มาครูปั๊มก็จะเติมคำว่าหอมเป็นดอกไม้หอม เขาให้คำว่าเสือมาครับครูปั๊มก็จะเติมคำว่าตัวโตทำให้ครูปั๊มรู้ว่าเสือตัวนี้ตัวโต กระโปรงเขาให้คำว่ากระโปรงมาครูปั๊มจะเติมคำว่ากระโปรงสั้นอ่า เขาให้คำว่าหนังสือมาครูปั๊มก็จะเติมคำว่าบางก็จะรู้ว่า หนังสือเล่มนี้บางอ่าเป็นต้นส่วนฝั่งอีกฝั่งหนึ่งให้เด็กๆลองกลับไปทำเองครูปั๊มเชื่อในความสามารถของเด็กๆนะครับอ่ะเรามาดูนะครับต่อมาเลยทีนี้เป็นบทขยายกริยาบ้างเขาให้คำว่าเดินวิ่งพูดมาแล้วก็มีตัวอย่างมาให้เราดูเช่นคำว่ากินข้าวข้าวเป็นกรรมถูกต้องไหมครับแต่กินเร็วคำว่าเร็วก็มาขยาย กริยานะครับโอเคคำว่ากินเราก็จะรู้ว่าเรากินข้าวเร็วอ่ะเรามาดูเดินครูปั๊มจะเติมคำว่าเดินช้าอ่ะ วิ่งครูปั๊มจะเติมคำว่าเร็วอ่ะ พูดครูปั๊มจะเติมคำว่าเพราะเพราะฉะนั้นอีกสามคำให้เด็กๆลองกลับไปทำนะครับ ลองกลับไปนึกดูนะครับครูปั๊มเชื่อในความสามารถของลูกครูปั๊มทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คลิปนี้ให้เด็กๆลองกลับไปทำนะครับเดี๋ยวครูปั๊มจะเฉลยในคาบอีกหนึ่งครั้งนะครับเด็กๆสู้ๆนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้นะครับจบแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับอย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะครับลูกบ๊ายบาย